อ่ะนอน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 อ่ะนอน นอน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  โอ้ย ตาเลือกไอ้ตาเลือก ตาเลือก มานี่ มานี่ มานี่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  มานี่มานี่มานี่ เว้ย เก็ดขอบไม้อ่ะ เอามาเนี่ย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 โอ้ย เอ้ยเอ้ยเว้ยเว้ย เว้ย เว้ย เอ้ย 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 นอน นอนเอ็งเม้งเลย โอ้ย <laughs> โอ้ย ซัน <laughs> ซันมานี่น้อง เออปนานตาเก็ตคอ เออ เออ โอ้ย <laughs> ตายวันดีไปยิงแม่นายจันนุ่นแหละนักจะตาย นักกัน ตา ลูกตาเด็ก เอายกขึ้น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 เอายกขึ้นเร็ว หนอนเองเม้งแล้วยกขึ้นเร็ว ทำตาลวกกันแล้วเนาะ ทำตาเลือกเอายกขึ้นเร็ว ตัน ขึ้นน้อง ยิงไปแล้วนี่ ยกขึ้นเร็วยกขึ้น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 เร็วยิงจะไปแล้ว ขึ้นเร็ว <laughs> ยกขึ้นเร็ว <laughs> เร็วยกขึ้น ตาเลือกแล้ว <laughs> ทำตาเลือกแล้ว ยกขึ้นเร็วยิงจะไปแล้วเร็ว ยิงไปแล้วนี่ ยิงจะไปแล้วนี่ ยกขึ้นเร็ว <laughs> เด็กแกล้งตายแล้ว เด็กแกล้งตายแล้ว <laughs> ยกขึ้น ยกขึ้นเร็ว ยกขึ้นนะ สั้น อ๋อรับจริงเหรอ เสียงกลนกันแล้วเนอะ กลนกันแล้วเนอะ ยกขึ้นเร็ว พี่หญิงไปแล้วนี่ หญิงจะไปแล้วนี่พี่หญิงไปหาน้องเป๊ปซี่ดาวนี่ ยกขึ้นเร็ว เออยกขึ้นเร็ว น้อง พี่หญิงไปแล้วขนาด